ด้านกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขาจัดงานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดพังงานะครับนำสินค้ากว่า ห้าร้อย รายการลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเอามาจำหน่ายช่วยลดค่าครองชีพดูแลพี่น้องประชาชนนายไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับท่านเป็นประธานเปิดงานพร้อมระบุนะครับบอกว่างานนี้จัดขึ้นตามนโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพาณิชย์ครับเน้นช่วยประชาชนด้านค่าครองชีพสนับสนุนผู้ประกอบการแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งเศรษฐกิจชายแดนโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนรวมทั้งผู้ประกอบการในจังหวัดพังงาและพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคภาคใต้แล้วก็ทางของชายแดนไทยกัมพูชาด้วยไทยกัมพูชานี้มาขายของนะครับเจ็ดจังหวัดด้วยกันนำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายรวมสิบหมวดนะกว่าห้าร้อยรายการครับลดสูงสุดครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งของใช้ประจำวันเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องแต่งกายและก็สินค้าชุมชนนอกจากนี้นะครับยังมีสินค้าไฮไลท์ราคาพิเศษทุกวันอย่างเช่นไข่ไก่เบอร์เอ็มเนี่ยแผงละแปดสิบบาทเท่านั้นครับข้าวหอมมะลิห้ากิโลกรัมถุงละหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วก็ยังมีสินค้าชายแดนจากจะจัดเป็นเซตนะฮะเข้ามาขายด้วยนี่ขายง่ายแบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคอีกทางหนึ่งครับ